จังหวัดมหาสารคามมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและปัจจัยถวายพระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามพระราชดำริสมเด็จพระสังฆราชค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์วิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม คณะสงฆ์และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและปัจจัย ถวายพระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 อันเป็นการสนองพระราชดำริสมเด็จพระสังฆราช โดยดำเนินการมอบทั้งสิ้นจำนวน 300 ชุด นอกจากนี้ยังมีคณะสงฆ์ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อร่วมมอบแก่ประชาชนในบางส่วนอีกด้วยค่ะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระดำริให้วัดและคณะสงฆ์เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบและประสบความยากลำบาก จากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ซึ่งกระจายเป็นวงกว้าง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย ประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชน เพื่อเป็นการให้ความอนุเคราะห์ ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น แก่ประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบดังกล่าว อันเป็นการสนองพระราชดำริ สมเด็จพระสังฆราช มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทย ในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มอบหมายให้วิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคาม กำหนดจัดพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและปัจจัย ถวายพระภิกษุสามเณรและประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ค่ะ